อยู่ข้างในไม่รู้นะทุกคน แต่จีวรเนี่ยออกมาข้างนอก ลูกตาอะไรไม่รู้ทุกคน เห็นไหม ลูกตาอะไรไม่รู้ทุกคน กลิ่นอะไรแปลกๆนะทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมนด NOT นะ วันนี้ก็ได้เข้ามาในป่าเหมือนเดิมนะทุกคน ก็มาวันนี้ก็เล็กเนี่ย ได้สั่งให้ผมเนี่ยมาดูไอ้ถ้ำถ้ำหนึ่งนะ ถ้ำนั้นผมก็ไม่ได้มานานนะ เล็กบอกว่ามันมีกับตัวอะไรสักอย่างนะที่มันไล่จับเด็กอะไรพวกเนี้ยทุกคน แล้วก็เล็กก็ได้ปาระเบิดใส่นะทุกคน แล้วก็ขังมันไว้ในถ้ำนะ ก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะ เล็กเหมือนเล็กจะพูดว่าสมิงพระหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน ผมก็เล็กก็ให้ผมไปดูว่ามันยังอยู่ในถ้ำไหมทุกคน เพราะว่าตอนนี้มันน่าจะบาดเจ็บหนักนะ เพราะโดนเล็กปาแบบระเบิดใส่อะไรพวกนี้ ก็ผมก็ได้ยินอยู่นะวันนั้นผมอยู่ในหมู่บ้านอยู่เลยก็กำลังกินข้าวเลย ผมก็ได้ยินผมก็สะดุ้งเลยนะ เพราะว่ามันดังมากเลยนะทุกคน มันดังแบบลั่นเขาเลยนะทุกคน นี่ขนาดอยู่ในป่าลึกนะเนี่ย มันก็ไม่ค่อยลึกมาก แต่มันก็ต้องเดินขึ้นไปข้างบนไกลอยู่เหมือนกันนะ มันอยู่แบบยอดเขาแบบกลางๆเขาอะทุกคน แบบอะไรพวกนั้นนะทุกคน แล้วตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินเข้าไปดูนะ เพราะว่าเล็กสั่งให้ผมมาดู เพราะตอนนี้เล็กเนี่ยได้ไปหาแดงนะทุกคน ก็เหมือนจะไปทำธุระกับแดงนะทุกคน เล็กก็เลยให้ผมเข้ามาดูก่อนนะว่า มันเนี่ยได้อะไรวะตายยังหรือว่ามันยังอยู่ในถ้ำหรือว่ามันหนีไปแล้วนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราก็จะเริ่มเดินทางเข้าไปข้างในเลย ก่อนจะชมคลิปนี้ก็ฝากคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเค เราก็เริ่มเดินทางกันเลย โอเคครับ เราเริ่มเดินทางกันเลยนะ ทางนั้นก็เดินได้หลายทางนะทุกคน จะหาทางที่มันลัดหน่อย แบบไปไวๆมาไวๆนะทุกคน ก็เราไปคนเดียว แต่ตัวนั้นมันน่าจะไม่ทำอะไรผมได้นะทุกคน เพราะว่ามันโดนขัง เราแค่ไปดูหน้าถ้ำเฉยๆนะ เมื่อกี้ที่เข้าทางผิดนะทุกคน เราก็แค่ไปดูหน้าถ้ำเฉยๆนะทุกคน มันไม่น่าทำอันตรายเราได้นะ ก็เล็กได้เล่าให้ผมฟังว่าก็เหมือนไอ้ตัวนั้นน่ะ เหมือนตอนแรกๆเนี่ย มันจะจับเด็กไปขังไว้ในถ้ำนะ ก็ไม่รู้ว่ามันทำพิธีอะไรนะ เล็กบอกผมนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันทำพิธีอะไร ทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่แบบยอดเขานะ ข้างล่างนู้นก็หมู่บ้านเลยนะทุกคน เพิ่งเดินมาได้ไม่ไกลเองนะ ข้างล่างนู้นก็หมู่บ้านเลยนะ ทุกคน ข้างล่างนู้นก็หมู่บ้าน ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาได้ไม่ไกลเพิ่ง เกือบเลยตีนเขามาหน่อยเดียวนะ ก็ เดินทางกันอีกสักพักนึงเลย รีบไปดีกว่า กลุ่มโจรพวกนั้นนะผมไม่แน่ใจว่ามันยังอยู่อีกหรือเปล่านะทุกคน ก็เดินก็ต้องดูด้วย แต่กลุ่มโจรพวกนี้ดูเหมือนมันจะไม่สนใจอะไรกันเลยนะทุกคน ก็จากคลิปที่ผมไปเจอมันนะ เจอแบบ ศพมันนะทุกคนก็คือเละเลยนะ ก็เพื่อนมันก็ทิ้งไว้อย่างนั้นเลยนะ อย่างที่เขาว่านะทุกคน ไม่มีสัจจะในหมู่โจรนะ ตอนนี้ก็เย็นมากเลยนะทุกคน นี่ก็เป็นเวลา4 โมงนะทุกคนแดดยังออกหน่อยๆแต่ฝนตกอยู่นะทุกคน ฝนยังตกอยู่หน่อยๆนะ ทุกคน สิ่งนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ มันคือพระธุดงค์มามัดไว้หรือเปล่าหรือว่าคือ ฝีมือคนหรือฝีมือของชาวบ้านหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ชาวบ้านไม่น่าจะขึ้นมาทำอะไรอย่างนี้ได้นะทุกคน ผมว่าน่าจะเป็นฝีมือของพระไม่ก็ ไอ้เจ้าคนที่ตัวเล็กไอ้เล็กบอกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคน ไปต่อครับผม ตอนนี้เราก็ ลงมาตรงลำธารนะทุกคน เพราะเราไม่ไปทางข้างบนเขานะ เราไปตามลำธารดีกว่านะทุกคน นี่บรรยากาศ ฝนตกมันมากเลยนะ ก็ มันจะดูนั่นหน่อย เราไปทางลำธารนะทุกคน เพราะว่าลำธารเนี่ยมันเดินเรื่อยๆนะ แต่ถ้าเดินขึ้นเขาเนี่ยคือแบบมันต้องเดินขึ้นเขาแบบสูง ซึ่งไม่อยากไปนะทุกคน ไม่อยากขาเมื่อยด้วย โอ้ ใกล้ถึงแล้วทุกคน ใกล้ถึงละ ใกล้ถึงแล้วทุกคน นี่ทุกคน ขึ้นไปข้างบนนี้ก็เจอแล้วนะ นี่ทุกคน อยู่ข้างบนนี้นะ มันมากบดานตรงนี้นะ ก็น่าจะเป็นถ้ำนี้นะทุกคน เพราะว่าผมมากับเล็กหลายรอบละ ก็เดาๆน่าจะเป็นถ้ำนี้ ขึ้นไปทางนี้ดีกว่า เพราะว่าทางหินไม่น่าขึ้นได้นะทุกคน เพราะว่าถ้าขึ้นเนี่ยลื่นแน่ ขนาดทางธรรมดาอย่างนี้ยังลื่นเลยนะ ขึ้นทางนี้นี่ มีล้มมีลื่นแน่นอน ใกล้ถึงแล้วทุกคน ก็ไม่รู้ว่า จะอุ้ย ทุกคน ก็ขึ้นมาเมื่อกี้นี้ก็เห็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรจีวรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคน ก็ ฟังดีๆทุกคนมันมีเสียงอะไรอยู่ข้างในไม่รู้นะทุกคน แต่จีวรเนี่ยออกมาข้างนอกนี่เลยนะทุกคน เฮ้ย จีวรออกมาข้างนอกนี่เลยนะ แต่ในถ้ำน่ะได้ยินเสียงอะไรอยู่นะทุกคนได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ดังๆแปลกๆ เหมือนจะยังอยู่นะทุกคน เหมือนมันจะยังอยู่นะแต่ไม่รู้ว่า มันถอดจีวรทำไมผมไม่แน่ใจนะทุกคน โอ้แล้วมองไม่เห็นเลยสิ อยู่ข้างในนู่นเลย เพราะว่าในถ้ำเนี่ยมืดเลยนะทุกคน มองอะไรไม่เห็นเลยนะทุกคน เพราะไม่เจออะไรเลยนะข้างในเนี่ย ก็มืดตื้อ เฮ้ย มันมีตัวอะไรอยู่ไหมในข้างในไม่รู้นะทุกคน ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่า ไอเป็นไอสมิงพระหรือเปล่านะแต่มัน ถอดจีวรได้ไงผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ใครวะ ใครอยู่ข้างใน แต่ว่าเล็กก็ปิดได้อยู่นะแต่เหมือนจะมีคนเข้าไปข้างในนะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าเป็นตัวอะไรนะทุกคน ใครวะ เงียบเลยนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นคนหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองเฟี้ยงอะไรเข้าไปดูนะทุกคน เฮ้ย ตุ๊กตาอะไรไม่รู้ทุกคน เห็นไหม ตุ๊กตาอะไรไม่รู้ทุกคน เป็นดวงไฟประหลาดนะทุกคน เฮ้ย ไม่รู้ว่าเป็นลูกตาอะไรนะทุกคน เอา แล้วหน้าถ้ำเนี่ยเหมือนมีอะไรเข้าไปนะทุกคน ไม่รู้ว่า ไอ้สมิงพระเนี่ยมันตายยังนะ ไม่ก็อาจจะมีตัวอะไรเข้าไปกินนะแต่ลูกตาอะไรผมไม่แน่ใจนะสว่างอะ ดู ใครวะ เฮ้ย เพิ่งเห็นเข้าไปดูนะ ใคร โอ้แต่เหม็นมากนะตอนนี้เหมือนได้กลิ่นอะไรแปลกๆนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้มันคือตัวอะไรเหมือนมันมากินซากศพนะทุกคน เอาไงดี พบมาแต่มีดนะทุกคน จะเข้าไปข้างในก็อันตรายด้วย ตอนนี้ก็เป็น ดูจากท้องฟ้าก็จะนานประมาณ5 โมงทุกคนแต่ว่า ฝนมันกำลังตกนะทุกคนมันเลยดูนั้นหน่อย ผมว่าผมต้องโทรหาเล็กหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพราะว่า เล็กให้ผมขึ้นมาดูเนี่ยมันมีตัวอะไรไม่รู้นะทุกคนเห็นดวงตาไหม ดวงตาประหลาดอะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะทุกคน เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีวันนี้โทรหาเล็กดีกว่า แต่เล็กจัดหนักไปเลยนะผมว่านะ ไอ้สมิงพระเนี่ยอาจจะตายไปแล้วก็ได้นะทุกคนแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันอาจจะมากินซากศพหรือว่าอะไรบางอย่างนะทุกคน เพราะว่ามันขู่ผมเนี่ยดูดิ เห็นไหมได้ยินไหมทุกคน มันคอยขู่ผมตลอดเลยนะทุกคน ผมว่าต้อง กลับไปแหละเพราะว่าผมไม่กล้าเข้าไปนะทุกคนเพราะว่าเล็กก็ให้ผมมาดูแบบคร่าวๆเฉยๆ ผมไม่แน่ใจผมไม่อยากดู มันจะดึงจีวรเข้าไปนะทุกคน โอเคผมว่าผมเตรียมตัวกลับ ดีกว่านะทุกคนเพราะว่าไม่อยากอยู่นานนะ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวในลูกตามันยังแดงอยู่เลยนะไม่แน่ใจว่ามันตัวอะไรนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมขอเนี่ยกลับเลยนะทุกคน กลับเลยดีกว่าแล้วก็เราจะรีบไปบอกเพื่อนเล้งนะทุกคน ว่ามันมีตัวอะไรไม่รู้มากินซากศพของ ไอ้พระสมิงหรือเปล่าที่เพื่อนเรียกนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราก็เดินทางกันเลยดีกว่าไป นี่ทุกคนอยู่ดีมันก็โยนจีวรออกมานะเมื่อกี้เนี่ย ผมกำลังจะกลับเลยนะทุกคน อยู่ดีมันก็โยนจีวรเมื่อกี้มันออกมาครึ่งหนึ่งนะ ผมเห็นแบบผมยาวๆเลยนะไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะทุกคนผมยาวๆเลยนะทุกคน แต่ผมไม่ทันนะ คือเหมือนมันออกมาดูผมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะผมเดินขึ้นไปถึงข้างบนนู้นแล้วนะ ก็มันก็เอาจีวรออกมามันมาโยนออกมาข้างนอกเนี่ยทุกคน ดูดิ โอ้โหแต่เมื่อกี้นี้ผมมันยาวแล้วเหมือนมันจะใส่แค่ ผมว่ามันต้องเป็นอะไรนะ เขาเรียกสมิงนะ สมิง สมิงกินสมิงเองหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน ดูทุกคน เพราะตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะทุกคน ก็ต้องเตรียมตัวกลับกันแล้วนะทุกคน เพราะว่าตอนมาเนี่ยก็ 5 โมงกว่าแล้วนะทุกคน ก็กะจะมาดูแป๊บเดียวก็ไม่อยากจะนั้นมากนะทุกคน ก็เลยแบบแค่มาดูๆเฉยว่า ก็เล็กได้สั่งไว้ว่าให้มาดูเฉยว่าไอ้สมิงพระเนี่ยมันได้สิ้นไปยังนะทุกคน แต่ก็ดูเหมือนจะสิ้นละ และดูเหมือนจะโดนอะไรอะไรในถ้ำไม่รู้กัดกินนะทุกคน ผมเห็นเมื่อกี้ในตัวแบบตัวใหญ่นะ ตัวมันก็ใหญ่มากนะทุกคน เหมือนผมยาวแบบทรงเหมือนสมิงเลยนะทุกคน ร่างกายอะไรพวกนี้เหมือนสมิงเลยนะทุกคน ก็ โอ้โห ไม่ไหวจริงๆนะทุกคน ผมว่าเราต้องเดินทางกลับกันแล้วนะทุกคน เพราะว่าต้องไปบอกให้เพื่อนเล็กได้รู้ด้วยว่ามันมีตัวอะไรไม่รู้นะ เข้ามาอยู่แทนแล้วทุกคน เราก็ต้องมาจัดการกันต่ออีกทีนะทุกคน ทุกคน ก็ใกล้มืดแล้วนะทุกคน โอเค เราก็เดินทางกลับกันเลยดีกว่านะ ไป ตอนนี้เราก็ได้กลับมาถึงใกล้ถึงหมู่บ้านแล้วนะทุกคน ผมก็จะขอปิดคลิปไว้ตรงนี้เลยนะ เพราะว่าตอนนี้มันก็เริ่มมืดแล้วนะ มันก็มองอะไรไม่ค่อยเห็นแล้วด้วยนะทุกคน ก็ต้องรีบกลับแล้วก็รีบไปบอกพวกเล็กอะไรพวกนี้นะทุกคน โอเค แล้วก่อนจะจบคลิปนี้ก็ฝากคนหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ